ตัวนี้นะคะเป็นเสน่ห์จันทร์ดำนะคะ ซึ่ง ตอนแรกนะคะ ต้นมันมีใบค่อนข้างเยอะมากๆเลยทีเนี้ย นะมันก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมใบมันเป็นอะไรทำไมมันยุบไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ทีนี้ก็มาลื้อดูนะ ผลปรากฏว่าเนี่ยค่ะ ตัวเนี้ยค่ะ คือที่เป็นเง่าเป็นอะไรเขาอะค่ะ มันแบบมันเน่าแล้วก็ มันค่อนข้างแบบยุ่ยๆนะคะ ทีเนี้ยเราก็เลยว่าโอเค เดี๋ยวเปลี่ยน กระถางเปลี่ยนอะไรให้เขานะคะ ทีนี้พอมาดูโครงสร้างอีกทีนึงนะคะ ก็เห็นว่าตัวเนี้ยค่ะ มันจะเป็นหน่อซึ่งงอกมาจากต้นแม่ ซึ่งตอนนี้คือต้นแม่คือยุบใบไปแล้วนะคะ เหลือแค่แบบใบเดียวอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวจะมาทำการแบบแยกออกได้เลยนะคะ ซึ่งตรงนี้นะเพื่อนๆดูนะคะว่าเนี่ยค่ะ มันจะเป็นเง่าแบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะตัดเขาออกมาเลยนะคะ เพื่อที่จะแยกเป็น2ต้นนะคะ นี่ค่ะทำการตัดไปอย่างนี้เลยระวังโดนรากนะ นี่นะคะ ตัดไปเลยชึบ นี่นะคะเดี๋ยวป้อมจะตัดแยกกันออกมา โอเค นี่นะคะ ก็จะเป็น2ต้นแบบนี้ ส่วนต้นเง่าแม่นะคะ ตัวนี้ค่ะเราก็ทำการลงปลูก แต่ก่อนจะทำการลงปลูกนะคะ เพื่อนก็ดูนะคะ ว่าไอ้ตัวเนี้ยค่ะ ที่มันเน่า เนี่ยค่ะ เราต้องแบบเอาออกไปให้หมดอะค่ะ ที่มันเป็นแบบ ที่มันเป็นเน่าๆนะคะ นี่เลย เราทำการเคลียร์อะไรให้มันเรียบร้อยค่ะ แล้วค่อยทำการปลูกลงไปใหม่นะ ตัวนี้นะคะ ซึ่งมันเป็นตัวเง่าแม่ใช่ไหมคะ แล้วเราก็ ตัดแต่งรากได้นะคะ รากอันไหนที่แบบมันยาวเกินไปเราตัดออกแล้วรอให้รากใหม่เกิดก็ได้นะคะ เดี๋ยวตัวนี้นะคะป้อมจะตัดแต่งรากออกบางส่วนนะ นี่นะคะ ตัดปลายรากออกเลย เพราะว่ามันค่อนข้าง ยาวเกินไปนะ นี่นะคะ ตัดออกแบบนี้เลย แล้วก็ทำการปลูกนะคะ ลองก้นกระถางนิดนึงนะคะ ตัวนี้จะลองก้นกระถางด้วย ตัวที่มันเป็นนี่ค่ะ ถ่านเห็นไหมคะ ตัวนี้นะคะป้อมจะเอาตัวเงาแม่นะคะ ลงในกระถาง5นิ้วนะ ป้อมจะเน้นว่าให้ตัวนี้ค่ะ มัน ลงไปค่อนข้างเยอะนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ค่อนข้างเยอะนะป้อมจะให้มันลงไปแบบนี้เลย นี่ป้อมจะวางไว้อย่างนี้เลย แล้วก็ใส่ดินนะ ตัวท่อนมันนะคะ มันก็จะมีพวกตา เกาะอยู่รอบๆนะคะ ดินใบก้ามปูนะคะ ส่วนผสม แล้วก็เป็นพวก แกลบหมักนะคะ ป้อมจะใช้แล้วก็ มีมะพร้าวสับเล็กน้อย ประมาณนี้นะคะ จริงๆมันกระถางเล็กกว่า แต่ว่าคือมันเป็นท่อน ของต้นแม่นะคะ นี่ ก็ประมาณนี้ อันนี้คือต้นแม่นะคะ ส่วนต้นแยกหน่อนะคะ ตัวต้น หน่อหรือต้นลูกที่แยกมานะคะ นี่เลย นะ เราก็จัดการ วางไปได้เลยนะคะ แล้วก็ปลูกเสร็จนี่คือ รดน้ำได้เลยนะคะ ทุกคน รดน้ำลงไปได้เลย บางคนนะคะถ้าแยกหน่อออกไปแบบนี้ค่ะ ก็อาจจะอบได้อะไรได้นะคะ ก็มันจะไม่ทิ้งใบนะคะ แต่ว่าวันนี้ป้อมจะไม่ได้อบอะไรนะ นี่ค่ะป้อมก็จะหล่อน้ำเอาไว้ด้านล่างก้นกระถางเล็กน้อยนะคะ ไม่ถึงกับแฉะนะ นี่ค่ะ ให้มันมีความชื้นดีๆ ใครจะอบก็อบได้ค่ะ อบสักประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ออกมาได้แล้ว นะคะ นี่ ชึบ กดรอบๆโดยที่ไม่ต้องกดตรงกลางนะ เพราะว่าถ้าไม่งั้นเดี๋ยวรากมันหัก กดแค่รอบๆก็พอ ถ้าเกิดว่าต้นไม้มันมีรากอยู่แล้ว เวลาเราแยกต้นไป นี่ กดรอบๆด้านบนเล็กน้อยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็รดน้ำนะคะรดน้ำเนี่ย การรดน้ำตรงนี้สามารถที่จะรดน้ำได้ทุกวัน ถ้าดินมันแห้ง แต่ถ้าดินมันแบบสมมติวันนี้รดไปแล้วอ่ะ น้ำมันยังไม่แห้งเลยนะคะ หรือว่าดินมันยังไม่แห้งเลย มันมีความชื้นอยู่ก็ไม่ต้องรดซ้ำนะคะ ดูหน้าดิน ดูความชื้นเป็นหลัก เพราะถ้าลดมากเกินไปมันก็จะเน่าอย่างที่ไอตัวโคนด้านล่างนั่นแหละค่ะที่มันเน่าไปนะ นี่นะคะ ก็ลองไปดูค่ะว่าต้นไม้ต้นไหนมันทรุดมันโทรมแล้วก็เอา ออกมาดูแลกันนะคะ ทุกคน